ตอนนี้เมย์ก็มาอยู่กันที่ ท่าเรือแหลมงอบนะคะ นี่เลย เรากำลังจะมาขึ้นเรือเพื่อไปพักกันที่เกาะหมากค่ะ นู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือ ตรงนู้นเลย คนเห็นไหมเนี่ยนั่นน่ะตรงนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือตรงนั้นกันนะคะ แล้วเราก็เอารถมาจอดไว้ที่ธิดาทัวร์นี่เลยนะคะ วันละห้าสิบบาทค่ะ เรามาจอดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะเอารถไปส่งเราที่ท่าเรือนะคะ แล้วท่าเรือนะคะ ก็คือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่เราฝากรถเลยค่ะ นี่เลย แต่ก่อนอื่นคือเราต้องเอาของไปลงทิ้งไว้ตรงเรือที่เราจะขึ้นก่อนนะคะ แล้วเราก็ขับรถกลับไป เดี๋ยวเขาก็จะมาส่งเรา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือจะเตรียมตัวข้ามไปเกาะหมากเรียบร้อยแล้วนะคะ เรือที่เราจะขึ้นก็คือ Sea Tail นะคะ Sea Tail Speedboat นะคะ คือราคาไปกลับก็อยู่ที่คนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ตอนนี้ อันนี้ก็คือแบบถ้าใครพาน้องหมามาด้วยนะคะ เขาก็จะคิดอย่างนี้เลย เป็นโลนะคะ ราคาตามโลแบบนี้เลย อันนี้คือเที่ยวเดียวนะคะ ขาไป แต่ถ้าขากลับก็คือไปกลับก็คือ สองร้อย อันนี้ก็จะเป็น สี่ร้อย สิบห้าโลขึ้นไปก็ ไปกลับก็ หกร้อย นะคะ นี่เลย แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทที่นี่เขาก็จะมีทั้งหมดน่าจะสี่เจ้านะคะ อันนี้ก็คือปาหนันนะคะ แล้วก็ ซีเทล แล้วก็มีรีลาวดีนะคะ อีกเจ้าหนึ่งเราไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้ให้ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็รอขึ้นเรืออยู่ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันนะคะ
แล้วเกาะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือเกาะช้างค่ะ เกาะหมากนะคะเขาก็จะอยู่ระหว่างกลางเกาะช้างกับเกาะกูดค่ะ เกาะช้างนี่คือใหญ่มากๆเลยนะคะ
อันนี้เราก็มาถึง ท่าเรือที่เกาะหมากแล้วนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าท่าเรืออ่าวนิด เดี๋ยวเราจะขึ้นแท็กซี่ที่เกาะไปนะคะ คนละห้าสิบบาท เพราะว่าทางที่พักเราเขาจะไม่มีบริการมารับเรานะคะ อ๋อเกาะมายินดีต้อนรับค่ะ อุ้ยน้องไซด้วย พี่โบ๊ทมีน้องไซด้วยอ่ะ จ่ายตังค์ด้วยค่ะ อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ Monkey Island ค่ะ เดี๋ยวเราจ่ายค่ารถกัน ไป จ่ายค่ารถเรียบร้อย เข้าไปเช็คอินด้านในกัน วิเดี๋ยวอันนี้เราจะลองเดินตามทางเข้าไปนะคะ
แค่ร้อย
เขาบอกให้มาทางนี้ นี่ไง จะถึงแล้ว
อ๋อไม่น่าใช่อันนี้น่าเป็นอันเก่า
นี่เลย เดี๋ยวเราไปติดต่อก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆที่พักเราสวยมาก มีโซนถ่ายรูปแบบเยอะมากๆอะค่ะ อันนี้คือนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็จะมาพักผ่อนกันเนาะ ฟีลแบบอยู่ใต้ต้นไม้อะค่ะ แบบเนี้ยเลยอะทุกคน โคตรดีเลยอะ อันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะพาเราไปเช็คอินที่ห้องนะคะ ไปดูกันว่าเราพักห้องไหน โอ้ย สวยจัง อันนี้ก็เจอแต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ไป เราไปดูห้องเรากันค่ะ นี่เลยห้องนี้เลย
เดี๋ยวเราสักครู่บางทีอาจจะต้องเปลี่ยนมาอยู่ห้องนี้
ห้องเมื่อกี้คือแอร์ไม่เย็นนะคะ พี่เขาก็จะให้เราพักห้องนี้เนาะ
อันนี้อยู่ลอง
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกัน ว้าว อันนี้ดูบรรยากาศหน้าที่พักกัน ก็ดีนะ ร่มดี อืม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน แล้วก็อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านในนะคะ ทุกคน ที่เนี่ยเขาก็จะไม่มีโทรทัศน์กับตู้เย็นให้นะคะ นี่แต่ห้องน่ารักเลย ฟิว เดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องน้ำกัน อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ นี่อันนั้นเขาก็จะมีแบบมุ้งลวดนะ ไม่ต้องกลัวแบบสัตว์เลื้อยคลานอะไรจะเข้ามา นี่นะคะ เดี๋ยวจะ ให้มองออกไปเห็นวิวด้านนอก บังค่ะบังค่ะตากล้อง อันนี้คือวิวด้านนอกนะคะ ทุกคนวิวดีมาก แต่ห้องเนี้ยคือเขาจะล่มฝาตรงห้องนั้นนะคะ แล้วพอดีจังหวะห้องนั้นน่ะ ที่เขาจะให้เราตอนแรกอะแอร์มันเสีย แอร์มันไม่แอร์มันไม่เย็น แต่วิวตรงนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะแบบกลางวันแดดร้อนนิดนึง ทุกคนโซนนี้คือแบบดีมากอะ มันแบบร่มรื่นเราแบบนั่งเล่นได้ทั้งวันเลยอะ เดี๋ยว นั่งไปแบบนี้ก็ได้ เนี่ยมันเป็นแบบต้นไม้ใหญ่อะแบบ มันมาแบบให้ความร่มรื่นอะแล้วแบบมันเป็นมุมถ่ายรูปแล้วแสงส่องมาสวยมากเลยเนาะ ใช่เอ๋ เอ๋ เนี่ยทุกคนเราเราเรือลำเนี้ยนะเราสามารถให้เขาอะพาเราไปตกหมึกได้ แล้วก็ติดต่อเขาได้เลยเนาะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขามาก่อนเดี๋ยวรอคุยว่าเขาจะคิดราคายังไงนะ
อืม พร้อมเขียงพร้อม
ใช่ มีเขียงพร้อมพร้อมแบบเราเราตกมาได้ปุ๊บนี่พร้อมทำซาซิมิเลยใช่ไหม อันนี้เราก็ติดต่อเช่ามอไซค์ผ่านทางที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ วันละสองร้อยห้าสิบบาท น้ำมันน่าจะเต็มถังอยู่ แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเราติดต่อเช่าเองน่าจะประมาณสองร้อยหรือเปล่าหรือเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่เขาก็คง ไม่เต็ม
ไม่เต็มหรอ <laughs> อันนี้เราน่าจะเติมเอง ไป เดี๋ยวไปแว้นรอบเกาะกัน <laughs> ยกล้อหน่อย <laughs> เอาขาตั้งลงเลยเดี๋ยวนะ ไป เราไปลุยทั่วเกาะหมากกัน นี่นะคะ อันนี้ก็คือแผนที่บนเกาะหมากค่ะ
โคโค่อยู่
นี่เลย
โคโค่
เราถ่ายรูปไว้ก่อนดีป่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปจุดไหนเราจะได้ไม่งง
มีท่าเรือตรงนั้นด้วย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะหมากรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณ ริมหาดเขากัน เนี่ยเราน่าจะข้ามนั่งเรือจากตรงเนี้ยข้ามไปเกาะขาม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะขามกันนะคะ อันนี้ก็คือจะอยู่โซนคนละฝั่งกับที่พักเรานะคะ ทุกคนดูดิ ฝั่งเนี้ยน่าจะเป็นฝั่งที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ สวยมาก เห็นไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปตรงสะพานไม้นี้กันนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะคะ มันไม่เหมือนเราแบบติดเกาะเลยเนาะ ไม่เหมือนแบบเราอยู่บนเกาะเลยเนาะ นึกว่าขึ้นเหนือเลยเนี่ย feel ตอนนี้ <laughs>
เกาะเขามีแต่ต้นไม้เลย
ที่นี่เขาก็จะมีแบบ ต้นเขาปลูกเขาทำอะไรสวนยางกันมากกว่าค่ะ ที่บนเกาะเนี้ยนะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะทุกคน เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้ว หกโมงจะครึ่งแล้ว เริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันก่อน ตอนนี้เราก็แวะกินอาหารตามสั่งอยู่ที่ร้านคนกินเส้นนะคะ นี่บรรยากาศภายในร้าน ทุกคนเขามีหมูกระทะด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูด้านในกัน
ต้องหารถก่อนนี่ก็เป็น
อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ
กับข้าว
เนี่ยราคาก็จะประมาณนี้นะ
เยอะแยะ เยอะโอเคไปเป็นเบรกฟาสต์
อืม
เบรกฟาสต์
แล้วสรุปมื้อนี้เราก็สั่งหมูกระทะมาทานจ้ะ ชุดนี้ก็อยู่ที่ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ พี่เขาทำใหม่คือแบบ ทำแบบใหม่อ่ะ ชุดต่อชุดอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ น่ากินมากอ่ะ น่าจะหมักนมสดนะ ทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน พี่เขาบอกว่าของขึ้นชื่อที่ร้านเขาเลยนะคะ ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ ทุกคนหมูกระทะที่เนี่ยเขาแบบโคตรเด็ดเด็ดสมสมคำล่ำลือมาก ดูดิ คือแบบน้ำหมักเขาอะมันจะเป็นแบบ เหมือนนมสดกับน้ำมันงาใช่ไหมคือเราเทแบบหมดชามเลยอะคือมันโคตรอร่อยน้ำจิ้มก็เด็ดมากอะเดี๋ยววันสุดท้ายเราจะมากินอีกอีกทีก่อนก่อนกลับนะคะเราจะทำรีวิวให้คือแบบ โหมันดีจริงๆอะ ต้องมาลองกันเองนะคะอย่าเพิ่งเชื่อ แต่ก็ไม่เคยกินแบบหมูกระทะที่ไหนอะเขาหมักแบบเนี้ยก็คือแบบมันโคตรอร่อยเลยอะ นี่ อืม ชุดนี้สี่ร้อยนะคะแต่กินสองคนก็คือแบบ เฮ้ยอิ่มอะคือแบบดีมาก ต้องมาลอง แล้วคลิปวันแรกที่เกาะหมากของเราก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะพาข้ามไปกันที่เกาะขามค่ะ ทุกคนน้ำใสมากๆค่ะ สวยมากๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ